วันนี้เลยนะคะแน่นอนเรื่องราวที่เป็นประเด็นนะคะก็คือซุปเปอร์โบว์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการแข่งขัน หรือว่าเรื่องของศิลปินขั้นโชว์อย่าง
ต้อง
เคที่เพอร์รี่
เมื่อคืนนี้นอนตีหนึ่ง
อือหือ
ผมกะว่ายังไงก็ต้องตื่นมาดู แต่ตื่นมาเนี่ยประมาณสัก
อ่ะ
quarter ที่ 2 แล้ว และคะแนนนี่คือสูสีกันมากปลาย
อ๋อ
quarter ที่ 2 ก็เลยรอดูนี่เลยโชว์เพราะ
อือหือ
half time show เขาบอกนี่คือสุดยอดไฮไลท์ของแบบโชว์ต่างๆ
เจ๋งมาก
แล้วอะ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมีนะคะให้ได้เกาะติดกันนะคะกับสายตรงห้องข่าว
ครับ
True Inside ค่ะ แต่ว่าข่าวแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปกันที่ ไฟว์สตาร์ กันก่อนค่ะ
ถูกต้องนะฮะเชื่อหรือไม่ครับว่าอยู่คู่วงการไทยมาเนี่ยนะครับ 42 ปีแล้วมาดูกันนะครับว่าเขาเนี่ยมีหนังกี่เรื่อง
โอ้โห
วันนี้มีการทำบุญกันด้วยครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ อย่างที่บอกกันไปอยู่คู่วงการภาพยนตร์มายาวนานเกือบ 42 ปีแล้วสำหรับบริษัท Five Star Production นะครับ บริษัทภาพยนตร์ค่ายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทย ผลิตภาพยนตร์ออกมาสู่สายตาประชาชนกว่า 260 เรื่องครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีสาม ตีสามคืน
ตีสามคืนสามค่ะ
ตีสามคืน3 3D
ค่ะ
นะครับ OT ผี Overtime เกมปลุกผีเป็นต้นนะครับ ล่าสุดครับผู้บริหารนะครับ คุณเกียรติกมลเอี่ยมพึ่งพรนะครับ รองกรรมการผู้จัดการนะพนักงานนักแสดงก็ได้จัดทำบุญบริษัทประจำปี 2558 นะครับ ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลพร้อมถึงเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์9รูปนะครับ โดยมีพระเทพวรเวทีนะครับเป็นที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำเป็นประธานนะครับ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนจะปล่อยภาพยนตร์อีก 3 เรื่อง 3 แนว 3 รสออกมาต้อนรับ AEC ครับ
เปิดปีมาเราจะมีหนังตลกที่ทำโดยคุณทอมอิสรานาดีเนี่ยก็จะเป็นหนังตลก กวนๆนะหนังรักตลกกวนๆเนี่ยน่าจะทำให้คนดูได้ ชื่นใจและยิ้มไปกับมัน ก็จะมีหนังตลกที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่อยู่เรื่องนึงแต่ว่าใหญ่กว่านั้นเนี่ยเราจะมีหนังแอคชั่นที่ plan กันมาปีกว่าๆละเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้เกิดขึ้นให้ได้ปีนี้ ปีนี้จะมี 3 เรื่องครับผม ก็จะมีหนังตลกเปิดมาก่อน จากนั้นก็คงจะมีหนังผีที่เราทำติดต่อเนื่องกันมานะฮะ แล้วจากนั้นก็จะมีหนังแอคชั่นที่จะปิดปี ทุกเรื่องที่เราฉายเลยครับก็ได้ตอบรับที่ดีในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็เราพอมีเรื่องหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยก็พอมีเรื่องหนึ่งฉายปุ๊บก่อนหน้าที่จะฉายก็จะมีเพื่อนบ้านติดต่อมาแล้วฉายวันนี้นะขอล็อกลองวันนี้นะเดี๋ยวขอทำโปสเตอร์ ถ้าเกิดว่าดูกระแสดีๆก็จะเห็นมีโปสเตอร์หนังไฟว์สตาร์เนี่ยจะมีหลายภาษามาก นะจะมีต่างชาติทำโปสเตอร์มาคู่กันเลย คงจะทำหนังให้เด็กลงนะฮะให้เด็กๆดูและสนุกขึ้น10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหนังให้เด็กดูยังไม่มากเท่าไหร่ นะฮะหนังสำหรับ generation ของเขาเนี่ยดังนั้นเราคิดว่าจะทำหนังให้ generation นี้ดูกันผู้ชมของ ไฟว์สตาร์ แฟนหนัง ไฟว์สตาร์ 40 กว่าปีที่ผ่านมาก็เราก็จะมีโปรเจกต์ ไฟว์สตาร์ วินเทจนะซึ่งจะดึงหนังเก่าเนี้ยที่เขาได้ชมมาที่ความอรรถรสที่เขาดูสนุกในเวลานั้นเราดึงภาพกลับมาให้คมชัดนะฮะแล้วก็สามารถหาดูได้ตาม ทีวีดิจิตอลตอนนี้
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ใช่ ต้องบอก
42 ปี
ต้องยกให้เขาจริงๆเลยนะคะ เมื่อสมัยแบบว่าช่วงสัก10 ปี 15 ปีที่ผ่านมานี่แรงจริง
Five Star หมวดบุญชูผู้น่ารักนี่ก็ Five Star มีเรื่องไหนเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่
ๆค่ะ เออเรื่องอะไรที่เป็นแบบว่า
หนังวัยรุ่นน่ะ
หนังวัยรุ่นอ๋อเนอะ
ถูกต้อง ครับ